สวัสดีครับ ผมเฮียอ้อนะครับวัชรานะครับ หรือหจก.วัชรารุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะทำการจัดส่ง รถขุด คูโบต้านะครับ KX 91-3 ตัว S2 ตัวนี้ลูกค้าจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มาทำการจองไว้นะครับ วันนี้ก็จัดส่งนะครับถึงมือลูกค้าวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทำการเช็คระบบ นะครับ เช็คระบบปรับสภาพใหม่นะครับ ปรับบูชสลัก เช็ครั่วเช็คซึม ถ่ายของเหลวนะครับ ตรวจสอบเครื่องยนต์ระบบระบายความร้อน ระบบไฮดรอลิกนะครับ แรงดัน pressure ครับตรวจสอบใหม่หมดเลย ครับถ้าลูกค้าสนใจ รถขุดคูโบต้าศูนย์ไทยมือสองนะครับ จะเป็นรุ่นตัว K91-3C 2 เสา หรือว่า K91-3 ตัว S2 ตัวรุ่น 4 เสา ลายแยกเครื่อง1,700หรือว่าจะเป็นรุ่น K91-3 ตัว S2 ตู้แอร์พวกนี้ทางร้านก็มีให้บริการนะครับ เบอร์ผมนะครับ 0858332943 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว 91-3 S2 ตู้แอร์นะครับรถเดิมๆไม่สวยนะครับอยู่ 600,000 บาท ครับถ้าเป็นตัว4เสาตัวนี้ก็ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ 450,000 นะครับ ปรับสภาพ ครับร้านก็อยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับจังหวัดสระบุรี ครับก็อยู่ใกล้กับปากทางเข้าวัดถ้ำกระบอกนะครับ ห่างจากปากทางเข้าวัดถ้ำกระบอกประมาณสัก300 เมตรนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ ลูกค้าสนใจก็ลองเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ ให้คำแนะนำได้ครับหรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาดูรูปดูวิดีโอเพิ่ม นะครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เบื้องต้นก็จองรถเบื้องต้น 20,000 บาทส่วนที่เหลือก็เก็บเงินหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ ร้านเรามีอยู่ตัวตนอยู่จริงนะครับ ก็มี ขายรถขุดแล้วก็อะไหล่ด้วยนะครับอะไหล่รถขุดทุกชนิด ก็นี่ครับ ข้างหลังร้านก็มีอีกหลายคันนะครับ สนใจลองมาเลือกชมดูครับ